สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เราขาดไปไม่ได้คือในส่วนของ อ่างน้ำ ในการชำระล้างนะครับแล้วก็ในการทำความสะอาดอะไรต่างๆเวลาเราเคลื่อนย้ายโมบายคลินิกเนี่ยไปตามบ้านคนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะไม่สะดวกก็คือในเรื่องของการซักล้างหรือว่าอะไรต่างๆเพราะว่า เขาอาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์อ่างหรือว่าอะไรที่อยู่ใกล้บริเวณที่เราไปทำการรักษา เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราปรับสิ่งเนี้ย มาใช้กับรถเลยดีกว่าคอนเซ็ปต์คือเราทำทุกอย่างให้สามารถเคลื่อนย้ายเข้าไปได้เก็บได้ง่ายนะครับนี่ ครับหลุมยางอะไหล่ เราก็ดัดแปลงทำเป็นปึ๊บ เราสามารถมีอ่างน้ำนะครับไว้สำหรับคุณหมอที่เวลาเขารักษาน้องหมาน้องแมวที่บนโต๊ะนี้เขาจะได้มีก๊อกน้ำล้างอ่านี่อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนอ่ะเดี๋ยวการวาง นี่นะครับ สามารถเก็บเข้าไปได้เดี๋ยวเราทำตัวล็อก ปึ๊บ นะครับ เป็นการ ดี ไอ วาย เอ้ยไปบอกใครนะว่าเราหาเก้าอี้เก่า ที่เสียๆของเราเอามาทำนะครับ เดี๋ยวเราต้องมีการถักนี่ก่อนเนี่ยการใช่ไหมให้มันแข็งแรงนะครับ ตำแหน่ง ที่เราต้องทำให้ถอดได้เพราะ จะได้
เดี๋ยวไปเก็บในรถได้
ถูกไหม
ผมว่าพอดีนะได้เลย
ตัวตัวเทรลเลอร์ท่อนท้ายเนี่ยมันมีหลุมวางยางอะไหล่เราเอาหลุมวางยางอะไหล่นั้นอ่ะเอายางอะไหล่ด้วยมาดัดแปลงทำให้มันเป็นอ่างน้ำมันน่าจะเท่ดีแล้วก็สามารถเก็บแล้วใช้งานจริงๆได้ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราคิดว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ กับการใช้งานกับฟังก์ชันที่เป็นเทรลเลอร์จริงๆครับคืองานของเจ้าตัวเทรลเลอร์ที่เราต้องเก็บกันต่อนะครับ นี่ในส่วนของนี้ทำไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามีการเก็บขอบนะครับแล้วก็ ส่วนของป้าย ทีละงานเลยแล้วกันครับ นี่เราตัดคลินิกเรียบร้อยแล้ว เราลงป้ายนะครับ เนี่ยตอนแรกอะดิน ที่เอาไอเนี่ยใส่มาเพราะอะไรรู้ป่ะตอนแรกจะให้มันนูนอย่างนี้ไงแล้วจะซ่อนไฟไว้ ใช่ป่ะให้มันเป็นใสทีเนี้ยมันติดปัญหาตรงรองแล้ว อันเนี้ยพอเวลาเราทำยื่นออกมาอย่างนี้ใช่ป่ะ มันมีปัญหาตอนเวลาพับ เวลาเราพับเก็บ มันนำมาติดท่อนนี้ไง ก็เลยต้องฟาวไปพับได้นะ พูดถึงการเก็บงานโครงสร้างต่างๆเกี่ยวกับเจ้าตัว Mobile Clinic เนี่ยเราก็มีการนำคิ้ว ต่างๆที่เป็นโครเมียมหรือว่าอะไรต่างๆมาเก็บขอบมาเก็บคมต่างๆเพื่อที่เขาเรียกว่าเวลาจับมันจะได้ลื่นมือหน่อยทีนี้มาพูดถึงเรื่องการตกแต่งก็มีการนำตัวอะคริลิกนะครับมาทำป้ายทำอะไรแล้วก็ใช้งานสติ๊กเกอร์ มาช่วยซึ่งตรงเนี้ยมันข้อดีคือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับหนึ่งสองก็คือมันสะดวก แล้วก็ทีแรกเราคิดว่าเราจะฝังไฟฝังอะไรเข้าไปในนั้นด้วยแต่ทีนี้ปัญหาที่ติดก็คือเมื่อเราฝังหลอดฝังอะไรเข้าไปเนี่ยสายมันโดนพับ อยู่กับบริเวณเจ้าตัวบานบานเปิดนะครับแล้วก็ถ้าเราฝังแล้วทำให้ตัวอะคริลิกมันลอยขึ้นมาเนี่ยทีเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องการปิดมันจะไปชนเจ้าตัว ฝาเทรลเลอร์ด้านท้าย เราก็เลยมองว่าบางปัญหาบางอย่างเราข้ามไปนะครับใช้วิธีการที่มันสะดวก ครับ เราอยากได้ feel ลักษณะของป้ายเหมือนของต่างประเทศนะครับ เฮ้ยตรงยางด้านหลังดูดิ ได้ปะ โอเค นี่ครับ จากที่เราได้ไปหาคุณหมอเขานะครับแล้วก็ ไปเอารถที่โรงพยาบาลสัตว์เขามา สรุปสุดท้ายแล้ว เขาคุณหมอคิดว่า อยากใช้เจ้าตัวเนี้ย Honda Jazz นะครับเป็นตัวลากเทรลเลอร์ จริงๆแล้วอีกเหตุผลหนึ่ง ที่เราเลือกใช้รถใหม่นะครับเพราะว่า รถถ้าเราใช้เป็นรถคลาสสิกหรือว่าอะไรเนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องการใช้งานเพราะไม่งั้นเวลาเราออกเดินทางไปรักษาหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไร มันจะเหนื่อยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเทรลเลอร์ทำเป็นรถคลาสสิกแล้วทำไมรถลากเราไม่ทำเป็นรถคลาสสิกด้วยโหคุณผู้ชมครับ เอาใช้กันจริงๆเนี่ย เราเราไม่โกหกความคิดเราเองใช้จริงๆอะเหนื่อย นะครับ ถ้าคุณคิดดูง่ายๆว่าถ้าเราจะไปรักษาสัตว์หรือว่าไปในเคสกรณีฉุกเฉิน แล้วเราสตาร์ทรถไม่ติดหรือว่ามันเกิด error อะไรขึ้นกับรถเราไปไม่ทัน ผมว่าชีวิตของสัตว์ นะครับสัตว์เลี้ยงสำคัญกว่า แน่นอน นี่ครับคงเป็นการ test drive แรกของเรานะครับ
เตรียมตัว
เราต้องทำให้มันสามารถใช้งานได้สะดวกสบายที่สุดนะครับเพราะไม่งั้น เวลาคุณหมอเขาเอาไปใช้เนี่ย ยังไงมันก็ต้องใช้งานจริงได้นะครับตามหลักการของเราไป พูดถึงสิ่งสำคัญนะครับของการทำเจ้าตัวเทรลเลอร์คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเรื่องของสัญญาณไฟหรือว่าอะไรต่างๆซึ่งอย่างที่ทราบกันเราเคยทำมาแล้วหลายคันครั้งนี้คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้ทำอุปกรณ์มาติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานเข้าไป ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำเร็จรูปที่สำหรับเทรลเลอร์ที่ไว้ใช้ลากเรือหรือไม่ก็รถสิบล้อหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นรถพ่วงนะครับก็จะเป็น ปลั๊กเจ็ดทางนะครับซึ่งเป็นแป้นแล้วก็ล็อกเข้าไปที่ตัว หัวลากนะครับแล้วก็มีในส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นอยู่ที่เทรลเลอร์แล้วก็เสียบเข้าไป ก็อุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟหรี่นะครับไฟท้ายไฟเบรกอะไรต่างๆมันก็จะครบแล้วก็ติดครบตามจำนวนที่รถจริงๆที่ใช้ลาก ติดแบบไหนเทรลเลอร์ก็ติดแบบนั้น การรักษาสัตว์ต่างๆเนี่ยมันต้องมีการให้สารน้ำบำบัดหรือภาษาชาวบ้านเรียกง่ายๆว่าการให้น้ำเกลือหรือว่าอะไรต่างๆก็ต้องมีแท่นมีเสาน้ำเกลือแต่ทีเนี้ย การขยับของเสาน้ำเกลือเนี่ยมันมีแค่สองท่อนเท่านั้นเองทีเนี้ยปัญหามันคือมันเก็บไม่ได้ เนี่ยเราก็ต้องไปนำเสาน้ำเกลือที่โรงพยาบาลมาตัดต่อทำไงก็ได้ให้มันสามารถสั้นแล้วก็ย่นมันขึ้นมา แล้วให้มันสามารถพับเก็บเข้าไปใน เจ้าตัวโมบายคลินิกของเราได้อันเนี้ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรามาปรับแต่งกันอีกรอบนะครับครับ เวลาถ้าเราทำนะครับนี่ จะอยู่อย่างนี้สามารถพับเก็บได้ละ เดี๋ยวเราไปทำตัวโหลดนี่นะครับ ก็ล็อก ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เราจะไม่สามารถพับมันเก็บเข้าไปในรถได้ครับนี่ก็ เอาอุปกรณ์ของคุณหมอเขามาดัดแปลงหน่อยนะครับ เราก็จะได้เสาน้ำเกลือเหมือนเดิม ปึ๊บ จะได้นี่ เก็บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ทำตัวโหลด ปึ๊บสามท่อนสุดท้ายละก็จะเก็บได้ละ โอเค สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ